ครับสวัสดีครับนพรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนอ่ากรองอากาศนะครับของเจ้ารถ SUZUKI Ciaz นะครับ ครับนี่ก็เป็นกรองอากาศรถ SUZUKI Ciaz นะครับ เครื่อง พันสอง Eco Car นะครับ ก็ที่เราก็ซื้อมาได้ นานแล้วนะครับ เราก็ซื้อมาเก็บไว้เป็นอะไหล่ครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ก็นี้จะเป็นของใหม่นะครับที่เราซื้อนะครับ ก็นี่ซื้อมาเก็บไว้ นานแล้วนะครับพอดีนพรซื้อมาประมาณห้าแผ่นนะครับ ก็ซื้อเก็บไว้เป็นอะไรครับอ๋อนพรก็ จะมาเปลี่ยน กรอง อากาศของรถ SUZUKI Ciaz นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองอากาศรถ SUZUKI Ciaz ครับรถ SUZUKI Ciaz เปลี่ยนเปลี่ยนกรองอากาศ ค่อนข้างง่ายนะครับก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็มันจะมีสลักตรงนี้ครับตัวตัวล็อกครับแล้วก็ทำการ ปลดนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยครับจะมีสองตัวนะครับปลด อ่าปลดปุ๊บแล้วก็ทำอามือกดแป้งหน้าครับ แล้วก็ อ่าเนี่ยครับแล้วก็จะเอากองกองเก่าขึ้นมานะครับนพรก็ อาจจะ ถนัดนิดนึงครับพอดีเราก็จับมือนี่ครับเนี่ยครับนี่ก็คือของเก่าแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เราก็ใส่มาได้ยังไม่ถึงปีนะครับ เดี๋ยวต้อง เนี่ยครับของนพรก็เพิ่งเปลี่ยนมาได้ครับยังยัง ก็ยังอ่าโอเคอยู่นะครับ ก็ดำนิดนึงครับ แต่ไม่ถึงกับสกปรกมากครับก็ ก็ตัวนี้ก็ใช้มาประมาณหกเดือนนะครับ ของนพรก็จะเปลี่ยนกรองอากาศ อยู่เรื่อยๆครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะใช้กรองอากาศอ่า นานนะครับนอกหลังๆเราก็ใช้กรองอากาศเต็มที่ก็หนึ่งปีนะครับ หรือเราอาจจะไม่ถึงหนึ่งปีถ้าเราถอดมาแล้วดูแล้วมันสกปรก ดูแล้วมันดำก็เราก็จะทำการเปลี่ยนอ่ากรองตัวใหม่ไปเข้าเข้าไปนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นของเก่านะครับ นี่ก็จะเป็นของใหม่นะครับวันนี้เราก็ซื้อมาไว้หลายแผ่นนะครับ แล้วก็เก็บไว้เป็นอะไหล่ ก็ตัวนี้เราก็จะทำการเปลี่ยน ไส้กรองอากาศนะครับ ของเจ้ารถ SUZUKI Ciaz ก็ยังโอเคอยู่ครับดำนิดนึงครับแต่ไม่ถึงกับสกปรกมากนะครับ ก็ ก็กรองพวกนี้มันไม่สามารถเป่าล้างทำความสะอาดได้ครับ เพราะว่ากรองมันเป็นกรองผ้าใหญ่นะครับ อ่ามันจะอมน้ำมันนิดนึงครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะเสียตังค์ซื้อใหม่นะครับนพรก็ แนะนำนะครับ ให้ไปซื้อน้ำยาล้างพวก อ่าพวกกรองอากาศครับ พวกน้ำยาโฮลิเคนหรือน้ำยาพวก เค เอ็น เอ็ม นะครับ มันจะเป็นน้ำยาพวก ล้างมันสามารถล้างกรองอากาศแบบนี้ได้ครับ มันจะเป็นน้ำยาล้างกรองอากาศที่เอาไว้ อ่ามันเป็นน้ำยาล้างกรองอากาศนะครับ มันมีน้ำยาขายครับ ก็ขวดหนึ่งก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ ขวดหนึ่งก็มันจะมีสอง มันจะมีทั้งล้างกับ กับฉีดนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะเปลี่ยนใหม่ครับเพื่อนก็ไปซื้อน้ำยาล้างมาครับ ก็มันจะอยู่ชุดหนึ่งอยู่สี่ร้อยห้าสิบบาทมันจะเป็นของพวก เค แอนด์ เอ็ม พวก Hurricane นะครับก็มันจะมีขายนะครับพวกนี้มันจะไปเอาไว้สำหรับล้างกรองอากาศพวกพวกเป็นผ้าใยโดยตรงครับ อ่าอันนี้อันนี้เราไม่ได้ล้างครับหลักๆพวกกรองอากาศรถยนต์ครับ หลักๆก็ อ่าสภาพถ้ามันดำครับทางศูนย์เขาจะจะทำการเปลี่ยนใหม่ครับหรือเราเห็นแล้วว่า อ่ามันจะดำนะมันจะดำข้างเดียวนะครับเนี่ยมันจะดำข้างนี้นะครับ เนี่ยครับตรงนี้คือมันจะดูดอากาศเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็จะออก ตรงนี้ครับตรงนี้ก็เนี่ยครับมันก็มีอาการอ่าดำนิดนึงครับแต่ไม่ถึงกับสกปรกนะครับกรองอากาศนพรก็ ใช้มาหกเดือนครับก็นะเดี๋ยวพรก็จะเปลี่ยนใหม่ครับก็ ก็แผ่นหนึ่งมันไม่แพงครับอ่า เนี่ยครับราคาราคาก็ไม่แพงถ้าเราซื้อที่ศูนย์ครับมันแผ่นหนึ่งมันอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทครับถ้าเราซื้อในเพจทั่วๆไปมันก็มีตั้งแต่เจ็ดสิบบาทร้อยกว่าบาทก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อขึ้นอยู่กับราคานะครับก็หาซื้อได้ทาง ช้อปปิ้ง Shopee นะครับก็ราคาก็มีตั้งแต่ยังไม่มีตั้งแต่เจ็ดสิบ แปดสิบอ่าร้อยยี่สิบร้อยหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะครับบางเพจก็ขายอ่ากรองอากาศบวกไส้กรองไส้กรองแอร์ก็จะอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทก็แล้วแต่นะครับอ่านี่นพรก็ สั่งมาแค่กรองอากาศนะครับไส้กรองแอร์เราเราจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับหลักๆเราก็จะเอา เครื่องดูดฝุ่นมาดูดออกครับเราจะไม่เปลี่ยนพวกไส้กรอง อ่าแอร์หลักๆเราก็จะเปลี่ยนเฉพาะไส้กรองอากาศอ่า ก็ถ้าเราเปลี่ยนไส้กรองอากาศบ่อยๆครับมันจะทำให้รถเราอ่าประหยัดน้ำมันนะครับก็ อัตราเร่งมันจะไม่ค่อยอืดนะครับเพราะว่ากรองเราค่อนข้างจะโล่งไม่สกปรก ถ้ากรองมันสกปรกครับเนี่ยครับแบบนี้ครับ มันจะทำให้รถกินน้ำมันนะครับ ก็มันจะทำให้รถกินน้ำมันเร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับ อ่า เนี่ยครับเราก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับถ้ามันดูแล้วมันดำเราก็เปลี่ยนหลักๆพวกนี้มันจะไม่สามารถเป่าได้ล้างได้นะครับ อ่าหลักๆเขาก็จะเปลี่ยนนิยมเปลี่ยนลูกใหม่แผ่นใหม่อ่าราคามันก็ไม่แพง เพื่อนๆก็สั่งได้ครับตามตามเพจนะครับราคาก็ไม่ไม่แพงนพรก็สั่งมาครับเนี่ยครับสั่งมาตามเพจนะครับนพรก็สั่งมาหลายแผ่นเก็บไว้เป็นอะไรนพรก็ใช้แค่ หนึ่งปีหรือหกเจ็ดเดือนนะครับนพรก็ถ้าถอดมาแล้วสภาพเป็นอย่างนี้นพรก็จะเปลี่ยนใหม่ทันทีครับนพรก็ จะไม่ให้มันสกปรกครับเพราะว่ามันมีผลกับเครื่องครับมันทำให้รถเรากินน้ำมันนิดนึงอ่าทำให้เรา รถเราอืดนิดนึงถ้าเราเปลี่ยนกรองใหม่รถเราก็จะวิ่งดีกว่าเดิมอ่าอัตราเร่งดีกว่าเดิมแล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนิดนึงครับถ้าเราหมั่นทำความสะอาดกรองอากาศหรือหมั่นเปลี่ยนกรองอากาศบ่อยๆก็ ค่อนข้างจะโอเคนะครับเปลี่ยนกรองอากาศใช้ ก็เปลี่ยนง่ายครับ เปลี่ยนไม่นาน ถ้าถ้าน้าพรไม่ได้มาคุยแบบนี้น้าพรก็ใช้เวลาเปลี่ยนไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วครับ พอเราเปลี่ยนแล้วเราก็มาดูข้างในครับว่ามันสกปรกไหมถ้าเราสกปรกเราก็หาผ้า มาเช็ดทำความสะอาดนะครับ ถ้ายังดูโอเคไม่มีฝุ่นเราก็ไม่ต้องทำความสะอาดแล้วก็เอาของใหม่ใส่ไปได้เลยนะครับครับวิธีดูว่าไอ้ฝาผนังตรงนี้ครับว่ามันมีฝุ่นหรือสกปรกหรือเปล่าครับ เราก็มือเราครับสะอาดอย่างเงี้ยครับเราเอามือหรือกระดาษเช็ดชู่ก็ได้ครับก็แต่กระดาษเช็ดชู่น้าพรไม่ให้แนะนำครับเพราะว่ากระดาษเช็ดชู่มันจะมีเวลาเราไปเช็ดครับมันจะเป็นอ่าเรียกอะไรนะครับ มันจะมี มันจะมีใยเช็ดชู่ครับอะไรสักอย่างครับ มันจะทำให้อ่าฝุ่นเข้านะครับ เราก็ต้องใช้มือเปล่ามือสะอาดเนี่ยครับ ก็ทำการเอามือไปลูบดูครับว่ามันมีมือเราจะเลอะไหมถ้ามือเราไม่เลอะแสดงว่าข้างในสะอาดเนี่ยครับเราก็ลูบดูครับ เราก็ลูบตามผนังนะครับ เนี่ยครับนพรก็ลูบแล้ว ก็ยังมือนพรยังสะอาดนะครับ ไม่มีคราบ คราบสกปรกคราบดำนะครับ มือยังสะอาดอยู่แสดงว่าภายในของนพรไอ้ตรงนี้ครับยังสะอาดไม่มีฝุ่นเกาะนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะมีฝุ่นนะครับ เพราะว่า ฝุ่นมันจะดูดเข้าตรงนี้ครับ เนี่ยครับเข้ามาผ่านตรงนี้ครับ แล้วก็จะผ่านไปตรงนี้ มันดูดเข้ามาตรงนี้ครับแล้วจะมีกรองอากาศขวางอยู่ครับ แล้วก็จะดูดเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับ ของนพรก็เอามือไปลูบไอ้ตรงตรงนี้ครับ ลูบแล้วลูบข้างในว่ามันมีฝุ่นไหมถ้าไม่มีฝุ่นแสดงว่า มือถ้ามือเราสะอาดแสดงว่าฝุ่นไม่มีนะครับ ถ้ามือเราสกปรกออกมาแล้วมีฝุ่นเป็นคราบฝุ่นแสดงว่า อ่าผนังพวกนี้มีฝุ่นเข้านะครับ สกปรกเราก็ต้องหาผ้า หาผ้ามาทำความสะอาดผ้าหาผ้ามาเช็ดนะครับ เช็ดให้มันสะอาดอ่า แต่ตรงนี้ถ้าเราเอามือลูบยังไงก็มีครับเพราะว่าตรงนี้มัน มันดูดฝุ่นเข้ามาครับ ยังไงก็ยังไงก็ยังไงก็ถ้าเอามือไปลูบยังไงยังไงก็เลอะมือครับเพราะว่าตรงนี้มันยังไงมันก็มีฝุ่นครับ เพราะว่าตรงนี้มันมันดูดจากตรงนี้เข้ามาครับอ่ามันยังไม่ผ่านมันต้องมันจะมีกองขวางอยู่ครับ ถ้าตรงนี้มันจะมีฝุ่นไม่ได้ครับ ถ้าตรงนี้มีไม่เป็นไรครับ มันไม่แปลก ถ้าตรงต้องตรงไอ้ตรงฝานี่ครับห้ามมีนะครับ ถ้ามีไม่ได้ ถ้ามีแสดงว่ากรองอากาศเราอ่าดูดไม่ดีครับอ่ากรองฝุ่นได้ไม่ดี เราก็ต้องทำการเปลี่ยนยี่ห้อใหม่หรือเปลี่ยนแผ่นใหม่นะครับ อาจจะ กรองอากาศเราอาจจะเสื่อมสภาพครับ หลักๆก็ฝุ่นมันจะไม่สามารถ ลอดไปได้นะครับ ลอดผ่านไอ้ตัวกรองเราไปถึงไอ้ตัวผนังนี้ได้นะครับ หลักๆก็ถ้าเราจะเช็คว่า อ่ามันกรองดีไหมเราก็เอามือมาลูบนี้ดูครับ ลูบดูครับ ถ้าลูบแล้วเอามือมาดูว่ามือเราไม่มีไอ้พวกคราบดำๆสกปรกครับแสดงว่า อ่ากรองที่เราซื้อมาก็ทำความสะอาดได้ดี ดูดกรองดูดอากาศได้ดีค่อนข้างจะดีครับ เราก็ใช้ยี่ห้อนั้นๆนะครับ เราก็ดูแล้ว ยี่ห้อนี้เราซื้อมาใช้อ่าใช้ไปสักสี่ห้าเดือนเราก็มาลองเอามือลูบดู ถ้าลูบแล้วมันดำนะครับแสดงว่าอ่ากรองมัน มันกรองฝุ่นไปได้ไม่ดีนะครับ ก็ท่านใดจะเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ ก็หาซื้อได้ในตามช้อปปิ้ง Shopee นะครับ ราคามันไม่แพงครับ ก็แผ่นหนึ่งก็ ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท ก็อันนี้นพรก็ซื้อมาใน Shopee นะครับนพรก็ซื้อมาหลายแผ่นนะครับ ก็ราคาก็ไม่ถึงสองร้อยนะครับ ตัวนี้ก็นพรก็ซื้อได้ราคาถูกนิดนึงครับ เพราะว่า อ่าตัวนี้มันจะเป็นของศูนย์นะครับ อ่าครับนี่ครับกล่องมัน มันจะเป็นของศูนย์นะครับ อ่า ก็เลยซื้อได้ราคาไม่แพงครับ เพราะว่านพรซื้อหลายแผ่นครับก็ได้ราคาส่วนลด ถ้าเพื่อนใดจะซื้อแค่แผ่นเดียวมาลองเปลี่ยนดูครับว่า ว่าอยากลองเปลี่ยนกรองอากาศเองมันเปลี่ยนไม่ยากครับเปลี่ยนง่ายแล้วเพื่อนก็ไปสั่งใน Shopee ได้หรือตามเพจได้ครับแผ่นหนึ่งก็ราคา เจ็ดสิบแปดสิบ ยังไม่รวมส่งนะครับ ราคาตั้งแต่ แปดสิบ บาทยัน สองร้อย นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะครับ ขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อนั้นๆนะครับ แต่ละเพจขายไม่เหมือนกันนะครับ บางบางเพจก็ขายกรองอย่างเดียว แปดสิบ บาท เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย บางเพจก็ขายอ่าสองร้อยยี่สิบ บวกไส้กรองอากาศในห้องโดยสารด้วยนะครับ อันนี้นพรซื้อมาแค่ กรองอากาศนะครับนพรไม่ได้ซื้อมา นพรไม่ได้สั่งกรองแอร์มาด้วยนะครับนพรกรองแอร์ของนพรจะใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดออกนะครับ หรือใช้ไดโวเป่าฝุ่นออกนะครับนพรจะไม่ค่อยเปลี่ยนพวกกรองแอร์นะครับหลักๆกรองแอร์มันจะไม่ค่อยสกปรกครับ มันสามารถ เป่าทำความสะอาดได้ครับ แต่ตัวพวกนี้ครับมันไม่สามารถเป่าทำความสะอาดได้ครับ เพราะว่ากรองพวกนี้มันจะอมน้ำมันนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นผ้าใยสังเคราะห์ครับ มันจะอมน้ำมันไว้ มันจะไม่สามารถล้างได้หรือเป่าได้นะครับ มันจะเป็นผ้าใยสังเคราะห์ จะเปลี่ยนอย่างเดียวครับ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆ มันจะเป็นกรองกระดาษครับ มันสามารถเป่าได้ อ่า เป่าล้าง เป่าทำความสะอาดได้ แต่รถรุ่นใหม่ๆ พวกรถเก๋งมันส่วนมากมันจะเป็นกรองแบบเป็นผ้าใยชุบน้ำมันในตัวนะครับ ถ้า ถ้า ถ้าอยาก ถ้าไม่อยากเปลี่ยนอยากจะล้างทำความสะอาดครับนพรก็แนะนำ ไปซื้อน้ำยาล้างกรองอากาศนะครับ ของอ่าพวกฮอริเคน หรือพวก เค แอนด์ เอ็ม นะครับ มันจะมีขายนะครับก็ชุดหนึ่งอยู่ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ มันจะมีทั้งน้ำยาล้างแล้วก็น้ำยาเคลือบนะครับ อ่า อันนี้นพรก็แนะนำนะครับว่า ควรดูกรองอากาศทุก ห้า เดือนนะครับ หรือ สาม เดือนก็ได้ครับ เช็ค เช็คมาดูว่าอ่ากรองเราสกปรกไหมนะครับ เราก็แค่ถอดสลักสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการงะอันนี้ออกมา แล้วก็ดูว่ากรองเราสกปรกไหม ถ้ากรองยังโอเคเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใช้ได้อีกครับ ถ้าดูแล้วกรองเราสกปรกดำมาก เราก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็ทำการใส่กรองอากาศนะครับ เราก็ใส่ด้านนี้นะครับ เนี่ยครับ เอา เอาด้าน เอาด้านนี้เข้า เข้ามาทางนี้นะครับ ด้านนี้เข้าทางนี้ไม่ได้นะครับ ชน ด้านนี้เข้าฝั่งนี้ไม่ได้มันชนนะครับ เราต้องเอาด้านนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ อันนี้จะเป็นด้าน ด้านนี้คือด้านสั้นๆเตี้ยๆนี่คือด้าน ด้านข้างในนะครับ อันนี้จะเป็นด้านนอก นี่นะต้องใส่ทางนี้นะครับ หลักๆก็อาจจะ นิดนึงครับ อาจจะไม่ถนัดแต่ว่าต้องพรทำคนเดียวครับ โอเค เนี่ยครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับก็ใส่ง่ายครับพอเราใส่เข้าไปมันจะลงล็อกเลยครับมันจะใส่ค่อนข้างจะง่ายครับเราก็จะดูสลักข้างล่างครับว่ามันตรงไหมนะครับเราก็ทำการ อ่าปิดฝานะครับ อ่าแล้วพรก็ใส่เรียบร้อยนะครับพอใส่แล้วมันจะสนิทอย่างนี้นะครับเพื่อนครับ เนี่ยครับ ก็เราใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับเนี่ย แล้วพรใส่เข้าไปแล้วนะครับ เนี่ยครับเราก็ดูด้านล่างครับอ่าให้มันเข้า เข้าที่เข้าล็อกนะครับพอเราเข้าที่เราก็กดอย่างนี้นะครับ พอกดนี้เราก็ใช้ตัวนี้ครับล็อกมันล็อกเนี่ยเราพรใช้มือเดียวนะครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับ นี่นะครับล็อกมือเดียวก็ทำการ เปลี่ยนถ่านไส้กรองแล้วเรียบร้อยก็ ก็อากาศมันค่อนข้างจะเปลี่ยนง่ายครับทำไม่ยากครับใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะครับ อ่าอันนี้ถ้าเราพออันนี้นพรก็บรรยายก็อาจจะใช้เวลานานหลายนาทีนะครับนพรก็บรรยายให้ฟังว่าเปลี่ยนกรองอากาศมันเปลี่ยนยังไงอ่าดูกรองอากาศดูยังไงนะครับ ตอนเพื่อนท่านใดก็จะซื้อมาเปลี่ยนครับสั่งที่ศูนย์ก็ได้นะครับสองร้อยกว่าบาทก็เพื่อนๆถ้า ถ้าไม่จำเป็นต้องสั่งที่ศูนย์ก็ได้นะครับเราอาศัยว่าเราเปลี่ยนบ่อยแล้วก็สั่งจากในช็อปปง Shopee ก็ได้ครับก็ราคาแผ่นหนึ่ง มันต้องมีตั้งแต่เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบยันร้อยกว่าบาทยันสองร้อยนะครับมีตั้งแต่ ว่ากรองอากาศมันจะไม่มีพวกของเทียมนะครับหลักๆมันก็จะเป็นอ่า ยี่ห้อนั้นๆนะครับมันจะไม่มีของเทียมมันก็จะเป็นของเทียบก็คือ จะไม่มีเทียมมันมีของเทียบก็คือของเทียบก็คือยี่ห้อที่ไม่ใช่ของศูนย์ครับคือยี่ห้อ ยี่ห้อนั้นๆนะครับที่เขาขายก็ยี่ห้อ เอ บี ซี อะไรก็ว่าไปนะครับก็ถ้าของศูนย์ก็จะอยู่ประมาณ อ่าสองร้อยห้าสิบ สองร้อยยี่สิบนะครับอ่า สองร้อยยี่สิบนะพรซื้อที่ศูนย์ก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถ้ามีส่วนลดก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทอ่าถ้าสั่งในเพจก็แท้ศูนย์ก็จะอยู่ประมาณอ่าสองร้อย สองร้อยยี่สิบบาทรวมส่งก็อยู่ประมาณสองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ก็เราไม่จำเป็นต้องซื้อของแท้ก็ได้นะครับเราซื้อของยี่ห้อทั่วไปนะครับมา มาสักสองชุดนะครับไม่ต้องจะได้ไม่ต้องสั่งหลายหลายรอบครับก็เราซื้อมาเก็บไปเลยครับสองสามแผ่นครับเพราะว่าเวลาเราใช้ครับรถในเมืองครับถ้ารถในเมืองมันจะไม่ค่อยมีฝุ่นนะครับรถในเมืองถ้ารถที่วิ่งต่างจังหวัด แถวถนนมีฝุ่นทางลุกลุกลังอาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะครับเราก็ต้องดูทุกสามเดือนหรือทุกสี่เดือนห้าเดือน หลักๆก็หลักๆถ้าเพื่อนๆเอารถไปเข้าศูนย์ก็ไม่ต้องมามาตรวจเช็คครับเดี๋ยวศูนย์เขาจะทำการ ตรวจเช็คให้เราโดยอัตโนมัติเองครับถ้าเราไม่ได้เข้าศูนย์แล้วเราอยากซื้อมาทำเองก็ สั่งที่ช้อปปิ้ง Shopee ก็ได้ครับก็ราคาก็ไม่แพงนะครับก็วิธีเปลี่ยนก็ง่ายครับนี่ครับสลักตัวนี้หนึ่งตัวครับ สลักสองตัวดึงออกครับแล้วก็ดึงมานี่ครับแล้วก็ผลักไอ้ตัวนี้แปลงนี้ครับแล้วก็ดึงเอากรองออกมาครับแล้วเราก็ ใส่ตัวใหม่เข้าไป เนี่ยครับมันใส่ง่ายครับ อ่าเราวิธีตอนถอดออกมาครับเราดูว่าตอนถอดเราถอดยังไงกรองมันอยู่สภาพไหนเราก็ต้องใส่คืนสภาพนั้นนะครับมันอยู่ด้านนี้เราก็ต้องใส่คืนด้านนี้นะครับ ถ้ามันอยู่อีกด้านนึงเราก็ต้องใส่คืนอีกด้านนึงก็คือถอดยังไงก็ต้องใส่อย่างนั้นนะครับ อ่าเพราะว่ากรองอากาศมันจะ อ่ากรองอากาศมันจะไม่สามารถใส่กลับด้านได้นะครับมันถ้ามันใส่กลับทางนี้ครับมันจะใส่ไม่ได้ครับเวลาปิดมันจะติดนะครับมันต้องใส่ด้านนี้นะครับเนี่ยครับมันจะใส่ด้านทางนี้มันจะไม่สามารถกลับด้านนะครับกรองอากาศมันจะเป็นด้านของเขาครับเนี่ยครับมันจะเป็นเหลี่ยม ไอเหลี่ยมมนเงี้ยครับ เนี่ยครับ มันจะมีด้านหนึ่งครับที่ที่เป็นไอเหลี่ยมเลยครับไม่ไม่มนครับเนี่ยมันจะมนเฉพาะข้างในครับมันจะตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยม คือไอ้ด้านนี้เป็นเหลี่ยมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับหลักๆก็จะเป็นเหลี่ยมอ่าพวกนี้จะเป็นมนครับ นี่ครับมนเป็นมนมนไม่เหลี่ยมครับเนี่ยครับ มันจะมีเหลี่ยมด้านเดียวครับหลักๆเราก็ต้องใส่ด้านนี้ครับอ่าด้านนี้หันหน้ามาหาตัวเรานะครับใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกไอ้ด้านนี้ครับเวลานั้นมันจะโผล่ โผล่นิดนึงตรงนี้ครับบางทีก็โผล่ นะครับ อ่าเราก็ทำการเปลี่ยนไส้กรองอากาศเรียบร้อย ก็วิธีดูกรองอากาศดูไม่ยากครับถ้าเราแกะมาแล้วอ่าดูแล้วมันสกปรกมันดำครับ หลักๆกรองอากาศครับเขาจะดูตามสภาพครับถ้ามันดำเขาก็เปลี่ยนนะครับถ้าไม่ดำเขาก็ไม่เปลี่ยนครับ ก็เราไปต้องไปเข้าศูนย์ครับถ้าเขาแกะมาดูสภาพแบบของนพรเขาอาจจะยังไม่เปลี่ยนนะครับยังใช้ได้อยู่เขาอาจจะใช้ไอ้ไอ้ที่ที่เป่าลมมาเป่าให้นิดๆหน่อยๆครับเป่าให้พวกเศษที่มันที่มันอยู่ในร่องนี้ก็ได้ครับมันเป่าได้ครับเป่าเศษพวกอยู่ในร่องอาจจะเป่าให้นิดนึงก็อาจจะไม่เป่าก็ได้ก็แล้วแต่แล้วแต่ช่างนะครับอันนี้ก็ตอบยาก ถ้าดูแล้วเขาถ้าช่างดูแล้วมันสกปรกมากเขาก็จะทำการเปลี่ยนให้เรานะครับเขาก็จะมาแจ้งว่ากรองเราสกปรกต้องต้องเปลี่ยนกรองใหม่อ่า แต่ถ้าเราซื้อมาเปลี่ยนเองเราก็ ถอดมาดูครับถ้ามันดำดำมากๆสกปรกเราก็เปลี่ยนเลยดีกว่าครับเพราะว่าพอเปลี่ยนกรองแล้วรถเรามันจะเร่งดีครับอัตราเร่งดีเครื่องไม่อืดครับก็ประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่ากรองอากาศมันก็ มีผลกับ พวกเผาไหม้นะครับเพราะว่ากรองอากาศมันเป็นมันเป็นมันกรองอากาศครับถ้ามันกรองได้ไม่ดีอากาศไม่เข้าลมไม่เข้า มันก็ทำการ เผาเผาไหม้ได้ไม่ดีครับทำให้รถเรากินน้ำมันนะครับ อันนี้นพรก็ไม่ได้ช่างนะครับนพรก็ไปดูรีวิวท่านอื่นมานะครับก็นพรก็หลักๆก็ซื้อกรองมาเปลี่ยนเองนะครับไม่ได้เปลี่ยนในศูนย์นะครับก็หลักๆก็เราก็จะซื้อมา ทำการเปลี่ยนเองถ้าเราเปลี่ยนในศูนย์นะครับอ่าไอ้กรองอากาศครับ แผ่นเนี่ยครับมันจะอยู่สองร้อยกว่าบาทบางศูนย์ก็จะบางยี่ห้อก็สามร้อยกว่าสี่ร้อยกว่า ถ้ากรองแอร์ครับมันจะแผ่นหนึ่งมันจะสี่ร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รถแล้วแต่ยี่ห้อรถนะครับราคาแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราไปซื้อข้างนอกครับกรองแอร์มันจะอยู่แค่ เจ็ดสิบห้าบาทแปดสิบบาทครับมันจะถูกกว่าเราก็เปลี่ยนเองก็ได้ครับมันเปลี่ยนไม่ยากกรองแอร์นี่อันนี้กรองอากาศก็เปลี่ยนง่ายครับ อ่าเราก็ซื้อมาทำเองครับเนี่ยครับ เราก็ดูทุกห้าเดือนนะครับห้าเดือนดูห้าเดือนห้าเดือนดูทีนะครับอ่าหลักๆก็นพรอยากให้เพื่อนๆเปลี่ยนทุกหนึ่งปีครับหรือหกเดือนก็ได้ครับหรือ ห้าเดือนหกเดือนเรามาดูว่าถ้ามันสภาพมันดำแล้วมันไม่ไหวโอเคแล้วก็สั่งใหม่ครับสั่งใน Shopee ไว้หรือสั่งไปซื้อที่โชว์รูมก็ได้ครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่าครับถ้ามันถ้าดูสภาพแล้วมันเก่าหรือมันดำแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับท่านอื่นหรืออาจจะไม่มีประโยชน์สำหรับ อ่าบางคนที่เขาเป็นช่างหรือ บางคนที่เขาเป็นช่างที่เก่งกว่านพรเขาอาจจะดูแล้วมันอาจจะไม่มีสาระอาจจะไม่มีอะไรนะครับก็นพรก็ ไม่ใช่ช่างนะครับนพรก็ ก็แนะนำไปตามเนื้อผ้านะครับนพรก็ ใช้รถมาก็แนะนำไปตามนั้นนะครับ ว่าให้เปลี่ยนกรองอากาศยังไงดูกรองอากาศยังไงแค่นั้นนะครับนพรก็ไม่ได้เป็นช่างหรือไม่ได้เป็นอะไรนะครับนพรก็แค่มา สาธิตการเปลี่ยนกรองอากาศ แล้วก็การดูกรองอากาศครับดูยังไงจะเปลี่ยนยังไงนะครับแค่แค่นั้นเองนะครับนพรก็ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ